7 มูลสัตว์สารพัดประโยชน์ มาดูกันว่ามูลจากสัตว์ทั้ง 7 ชนิด เราจะเลือกใช้ยังไงให้ถูกและเหมาะสมกับพืชที่ปลูก ไปดูกันเลย 1. มูลวัว มีโพแทสเซียมสูงเหมาะกับพืชในช่วงขยายราก ควรใช้มูลเก่าเพราะว่ามูลสดจะทำให้เกิดความร้อนอาจทำให้พืชใบเหลืองแล้วก็ตายได้ 2. มูลไส้เดือน มีโพแทสเซียมสูงช่วยให้ดินมีการระบายน้ำแล้วก็อากาศได้ดี ส่งผลให้ระบบรากกระจายตัวในดินได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับบำรุงต้น รากใช้ในช่วงที่พืชกำลังเติบโต 3. มูลไก่ มีฟอสฟอรัสสูงช่วยบำรุงดอกและผลของพืช เหมาะกับพืชทุกชนิดใช้ได้ทุกช่วงการเติบโตของพืช 4. มูลควาย มีไนโตรเจนสูงช่วยบำรุงต้นเร่งการเติบโตของพืช เหมาะสำหรับใส่รอบโคนต้นหรือใช้รองก้นหลุม และมูลของสัตว์อีก 3 ชนิดคือ ธาตุอาหารจะมีปริมาณมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับ